ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจข้อมูลเชิงลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังฮิตมาก ๆ เลย ปัญญาประดิษฐ์เชิงกำเนิด หรือ Generative A I และก็พวกโมเดลภาษาขนาดใหญ่ หรือ L L Ms ที่แบบโอ้โหกำลังเปลี่ยนโลกเราไปเยอะเลย เรามีข้อมูลมาพอสมควรเลยครับ จะพาไปดูตั้งแต่ว่า เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ ไปจนถึงตอนนี้ใครแข่งกันทำอะไรอยู่บ้าง
ใช่ค่ะ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะคลี่ภาพรวมให้เห็นชัดๆ ว่าเทคโนโลยีพวกนี้จริงๆ แล้วคืออะไร มีที่มาที่ไปยังไง แล้วเรามีทางเลือกจะเอาไปใช้แบบไหนได้บ้างนะคะ เพื่อให้เข้าใจจริงๆ ว่าอะไรกำลังขับเคลื่อนนวัตกรรมยุคนี้อยู่
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่า เอ่อ เริ่มจากพื้นฐานก่อนเลย A I เนี่ยเหมือนมี สองขั้วหลักๆ ใช่ไหมครับ แบบดั้งเดิมกับแบบใหม่ที่สร้างสรรค์ได้
ถูกต้องค่ะ หลักๆ เลยนะคะ A I แบบดั้งเดิมหรือที่เรียกว่า discriminative A I เนี่ย หน้าที่หลักของมันคือจำแนกค่ะ คือเรียนรู้ที่จะแยกแยะข้อมูลที่มีอยู่แล้ว เช่นบอกว่าอันนี้รูปหมา อันนี้รูปแมว หรือว่าอีเมลนี้เป็นสแปมหรือเปล่า มันเรียนรู้เส้นแบ่งระหว่างข้อมูล
อ๋อ เหมือนเป็นผู้พิพากษาคอยตัดสิน
ประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วน Generative A I หรือแบบเชิงกำเนิดเนี่ย มันเหมือนเป็นศิลปินมากกว่า คือมันเรียนรู้รูปแบบ โครงสร้าง ลักษณะของข้อมูลต้นฉบับ แล้วก็สร้างสิ่งใหม่ที่คล้ายๆ ของเดิมขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นข้อความรูปภาพหรือเสียงดนตรี ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องการข้อมูลมหาศาล แล้วก็พลังประมวลผลที่สูงกว่าแบบแรกเยอะเลยค่ะ
แล้วอะไรเป็นตัวจุดประกายครับที่ทำให้ Generative A I มันแบบก้าวกระโดดขึ้นมาขนาดนี้ เห็นพูดถึงโครงสร้างที่เรียกว่า Transformer กันเยอะมาก
ใช่เลยค่ะ ตัว Transformer เนี่ยแหละคือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่จริง ๆ มันถูกเสนอครั้งแรกในงานวิจัยของทีมจาก Google ปี สองพันสิบเจ็ด ชื่อ Attention is all you need ค่ะ คือก่อนหน้านี้โมเดลภาษาอย่างพวก R N Ns หรือ L S T Ms เนี่ย มันต้องประมวลผลคำทีละคำตามลำดับไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็มีข้อจำกัดเรื่องความเร็ว แล้วก็การจำบริบทที่อยู่ไกลๆกันในประโยค
อือหือ
แต่ Transformer มันฉีกแนวคิดนั้นทิ้งไปเลย ด้วยกลไกที่เรียกว่า self attention
Self attention
ที่ว่ามันทำให้โมเดลมองเห็นความสัมพันธ์ของทุกคำในประโยคพร้อมๆกันได้เลย
ถูกต้องค่ะ
หลักการคือแบบนั้นเลย มันสามารถชั่งน้ำหนักได้ว่าคำไหนสัมพันธ์กับคำไหนมากน้อยแค่ไหนในประโยค โดยไม่ต้องดูทีละคำตามลำดับ ไม่ว่าคำนั้นจะอยู่ใกล้หรือไกลกันก็ตาม ทำให้มันเข้าใจบริบทได้ลึกซึ้งขึ้นมาก แล้วข้อดีมากๆมากๆอีกอย่างคือ มันประมวลผลคำทั้งหมดได้พร้อมกัน หรือแบบขนาน ไม่ต้องรอทีละคำ
อ๋อ ครับครับ
นี่เลยเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราสามารถสร้างและฝึกโมเดลที่ใหญ่มากๆ แบบที่ไม่เคยทำได้มาก่อนค่ะ
พอพูดถึงโมเดลใหญ่ ๆ ก็นึกถึงชื่อที่ได้ยินบ่อยสุด ๆ เลย จี พี ที มันคืออะไรครับ แล้วมันเกี่ยวกับ L L Ms ที่เราพูดถึงยังไง
จี พี ที เนี่ยมันย่อมาจาก Generative Pre-trained Transformer ค่ะ
อ๋อ มี Transformer อยู่ในชื่อด้วย
ใช่ค่ะ คำว่า generative ก็คือความสามารถในการสร้างสรรค์เนื้อหาใหม่ๆ ทำนายคำต่อไปได้เรื่อยๆ pre-trained ก็คือมันถูกฝึกหรือเรียนรู้จากข้อมูลตัวหนังสือ ข้อความจำนวนมหาศาลมาก่อนแล้วทำให้มีความรู้พื้นฐานกว้างขวาง และสุดท้าย transformer ก็คือสถาปัตยกรรมหรือโครงสร้างหลักที่มันใช้ค่ะ ซึ่งโมเดลอย่าง จี พี ที หรืออย่าง Gemini ของ Google หรือ Llama ของ Meta พวกนี้แหละค่ะ คือตัวอย่างของโมเดลภาษาขนาดใหญ่หรือ Large Language Models ที่เราเรียกย่อๆว่า L L Ms เปรียบไปก็เหมือนเป็นสมองกลอัจฉริยะที่เชี่ยวชาญเรื่องภาษาโดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วก็เป็นพลังขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลัง Generative AI หลาย ๆ ตัวที่เราเห็นกัน
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่า L L M เนี่ยเหมือนเป็นเครื่องยนต์หลักเลย ทีนี้ถ้าองค์กรหรือบริษัทอยากจะเอาเครื่องยนต์นี้ไปใช้บ้าง มีทางเลือกแบบไหนบ้างครับ
หลักๆ เลยนะคะมี สอง แนวทางใหญ่ ๆ ค่ะ หนึ่ง คือใช้ผ่าน A P I ของผู้ให้บริการ เช่น OpenAI Google หรือ Anthropic วิธีนี้ก็เหมือนเราเช่าสมองที่เก่งที่สุดมาใช้เลย สะดวกรวดเร็วได้ใช้เทคโนโลยีล่าสุดตลอดเวลา ไม่ต้องวุ่นวายกับการดูแลระบบเอง
ฟังดูดีเลยครับ แต่ก็คงมีข้อแลกเปลี่ยน
ใช่ค่ะ ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายตามปริมาณการใช้งาน แล้วก็อาจจะมีบางองค์กรที่กังวลเรื่องความเป็นส่วนตัว หรือความปลอดภัยของข้อมูลที่ส่งไปให้โมเดลประมวลผล
อืม ครับ และอีกแนวทางล่ะครับ
อีกแนวทางคือใช้โมเดลที่เป็น Open Source หรือที่เดี๋ยวนี้เรียกว่า Open Weight อย่างเช่น Llama ของ Meta Gemma ของ Google หรือโมเดลอื่น ๆ อีกหลายตัว เอามาติดตั้งใช้งานบนเซิร์ฟเวอร์หรือระบบคลาวด์ของตัวเองเลย อันนี้จะเหมือนการสร้างสมองขึ้นมาใช้เองค่ะ
ข้อดีคืออะไรครับแบบนี้
ข้อดีหลักๆ เลยคือ เราควบคุมได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ปรับจูนโมเดลให้เข้ากับข้อมูลเฉพาะทางขององค์กรได้ดีกว่า แล้วก็เรื่องความปลอดภัยของข้อมูลก็จะสบายใจได้มากกว่า เพราะข้อมูลไม่ได้ออกไปไหน
แต่ก็คงซับซ้อนกว่า
แน่นอนค่ะ ต้องลงทุนสูงกว่าทั้งเรื่องฮาร์ดแวร์ คนที่มีความเชี่ยวชาญ และก็มีความซับซ้อนทางเทคนิคในการติดตั้งดูแลรักษามากกว่าแบบแรกเยอะเลยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ เหมือนเลือกระหว่างความสะดวกสบายกับความสามารถในการควบคุมแบบเต็มที่ ทีนี้ถ้ามองภาพรวมตลาดตอนนี้เลย ใครเป็นผู้เล่นหลักๆ บ้างครับ แล้วแต่ละเจ้าเขามีแนวทางหรือจุดเด่นที่น่าสนใจต่างกันยังไงบ้างครับ พอจะสรุปสั้น ๆ ได้ไหม
ตอนนี้การแข่งขันดุเดือดแล้วก็น่าติดตามมาก ๆ ค่ะ แต่ละค่ายใหญ่ ๆ เนี่ยกำลังเลือกเดินในเส้นทางกลยุทธ์ที่ค่อนข้างชัดเจนและแตกต่างกันออกไปนะคะ อย่าง OpenAI กับโมเดล จี พี ที รุ่นต่อไป จี พี ที ไฟว์ เนี่ย ดูเหมือนจะมุ่งไปที่การสร้างระบบอัจฉริยะแบบรวมศูนย์มาก ๆ มีตัวกลางคอยจัดการความสามารถของโมเดลให้เหมาะกับงานโดยอัตโนมัติ เน้นความเก่งรอบด้าน โดยเฉพาะเรื่องเขียนโค้ด
อืมอืม
ส่วน Google กับ Gemini สองจุดห้า Pro เนี่ยเขาจะชูจุดเด่นเรื่องความสามารถในการคิด หรือใช้เหตุผลก่อนตอบ แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่า context window ที่ใหญ่มาก ๆ คือรับข้อมูลเข้าไปประมวลผลทีละเยอะ ๆ ได้ อาจจะถึง หนึ่งถึงสอง ล้านโทเค็นเลย เหมาะกับงานซับซ้อนที่ต้องการบริบทเยอะ ๆ ค่ะ
โอ้โห เยอะมาก
แล้วก็มี Anthropic กับโมเดล Claude ที่เขาจะเน้นการใช้งานจริงในองค์กรมาก ๆ ให้ความสำคัญกับความน่าเชื่อถือ การควบคุมได้แล้วก็เก่งเรื่องโค้ด แต่เป็นแนวทำภารกิจอัตโนมัติ หรือ Agentic Tasks
น่าสนใจครับ
สุดท้ายก็ Meta กับ Llama สี่ ซึ่งเป็นเหมือนหัวหอกของฝั่งโมเดลเปิดหรือ Open Weight ที่ประสิทธิภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ มีความสามารถหลากหลายทำได้หลายอย่าง Multimodal แล้วก็มีข่าวว่า Context Window อาจจะยาวที่สุดในตลาดตอนนี้เลยด้วยซ้ำ สิ่งที่น่าจับตามองไม่ใช่แค่ฟีเจอร์ที่แข่งกันนะคะ แต่เป็นเหมือนปรัชญาเบื้องหลังเลย OpenAI เหมือนเดิมพันกับสมองกลางอัจฉริยะ Google เน้นคิดลึกๆ Anthropic เน้นความน่าเชื่อถือในองค์กร ส่วน Meta ก็ผลักดันระบบนิเวศแบบเปิด
โห ฟังแล้วเห็นภาพชัดเลยครับว่ามันไม่ใช่แค่แข่งกันว่า ใครฉลาดที่สุดอย่างเดียวแล้ว แต่เป็นการเลือกจุดยืนเลือกกลยุทธ์ที่ต่างกันจริง
ใช่เลยค่ะ มันสะท้อนว่าอาจจะไม่มีโมเดลไหนที่ดีที่สุดแบบเบ็ดเสร็จหนึ่งเดียว แต่เป็นการเลือกใช้เครื่องมือที่ใช่หรือเหมาะสม กับโจทย์ กับยุทธศาสตร์ของแต่ละคนหรือแต่ละองค์กรมากกว่า ว่าเราต้องการอะไร ต้องการความเก่งรอบด้าน การวิเคราะห์ลึกๆ การควบคุมและความปลอดภัย หรือความยืดหยุ่นจากระบบเปิด
ๆ นั่นสินะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดตามมาเลยว่า การที่ผู้เล่นหลักๆ ต่างคนต่างมุ่งไปในทิศทางที่ดูจะแตกต่างกันแบบนี้ ทั้งแบบปิดที่ควบคุมเข้มงวด แบบเปิดที่เข้าถึงง่ายขึ้น เน้นความสามารถในการใช้เหตุผลบ้าง เน้นการรับบริบทที่กว้างมากๆบ้างเอ่อทิศทางที่แตกต่างกันเหล่านี้ มันจะส่งผลต่ออนาคตของการพัฒนา เอ ไอ โดยรวมยังไง แล้วการเข้าถึงเทคโนโลยีนี้ของพวกเราเองในระยะยาว มันจะเป็นไปในรูปแบบไหน น่าจะเป็นประเด็นที่เราต้องคอยจับตาดูอย่างใกล้ชิดกันต่อไปเลยนะครับ